นั่งยองยอง
อืม
เต้นระบำ ผมทรงน้ำพุ
อืม
ขำ
อืม อืมอืม
อ้า อ้า
แล้วกัน
ถ้า
อืม
กอ
อืม
วาง
อืม
บ้าง
อืม
ถาม
อืม
ห้าง
อืม
ปาก
อืม
จึง
อืม
แน่น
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 อืม
ก่อน
อืม
ก้อน
อืม
ลอก
อืม
ฟัก
อืม
เก็บ
อืม
คง
อืม
อก
อืม
ไข่
อืม
พร้อม
พร้อมโอเค
ห
พรวด
พวด
ออกเสียงรอเรือได้ครับ
พวด ใกล้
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 ออกเสียงรอลิงได้ครับใกล้นะ
เหลือ
เหลือ โอเค
หวาน
อ่าฮะ
ดิบ
อ่าฮะ
โอ้โห
โอ้โห อืม
เจ้าของ
อ่าฮะ
กินน่ากิน
น่ากิน
สำหรับ
อืม
ชื่นใจ
อืม
ขอโทษ
อืม
ตั้งท่า
อืม
สะอาด
อืม
เสียสละ
อืม
รสชาติ
โอเคเยี่ยมมากเริ่มครับ
นั่งยองยอง
อืม
เต้นระบำ
อืม
ผมเส้นน้ำพุ
ผมทรงน้ำพุ
ผมทรงน้ำพุ
โอเคอ่ะ
ขำ
อืม เสียงดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลยมันไม่เข้ากับเออ
ขำ
ดังๆเออ
อ้า ท่า
อืม
คอ
อืม
วาง
อืม
บ้าง
อืม
ถาม
อืม
ห้าง
อืม
ฝาก
อืม
จึง
อืม
แนะ
แน่น
แน่น
นอแอนนอแนนไม่อีกแน่นนะ
แน่น ก่อน
ก่อนโอเค
ก้อน
อือฮะ
ลอก
อือฮะ
ฟัก
เออ
เก็บ
อืม
โค
คงนะคออกงอคง
อด
อืม
ใคร
อืม
พร้อม
อืม
พวด
อืม
ไกล
ใกล้
ใกล้
อืม
เหลือ
เหลือนะครับ เหลือสระเอือเหลือ
เหลือ หวาน
อือหือ
หยิบ
อือหือ
โอ้โห
อือหือ
เจ้าของ
อือหือ
น่ากิน
อือหือ
สำหรับ
อือหือ
ชื่นใจ
อือหือ
ขอโทษ
อือหือ
ตั้งค่า
ตั้งท่าโอเค
สลับ
อือหือ
เสียสละ
อือหือ
รสชาติ
อือหือ ผ่านนะครับ เยี่ยมนะ
นั่งยองยอง
อืม
เต้นระบำ
อืม
ผมทรงน้ำพุ
อืม
ขำ อ้า ถ้า พอ
อืม
วาง บ้าง ถาม ห้าม ฝากจึง แน่น ก่อน อ้อน
อืม
ลอด ฟัก เก็บ
อืม
ห่อ คง
อืม
สุดไทย พร้อม ทวด
อืม เสียงดังๆหน่อยครับไม่ได้ยิน
ใกล้
อืม
เหลือ
อืม
หวาน
อืม
หยิบ
อืม
โอ้โห
อืม เดี๋ยวเขาประกาศแล้วกินนะ โอ้โห
โอ้โห
อืม
เจ้าของ
อืม
น่ากิน
อืม
หลับสำหรับ
อืม
ชื่นใจ
อืม
ขอโทษ
อืม
ตั้งท่า
อืม อ่านว่าสละ
สละ
อืม
เสีย เสียสละ
อืม
รสชาติ นั่งยองยอง เต้นระบำ
อืม
ผม
ส่ง
ผม ทรง น้ำพุ
อืม
บ้าง
ขำก่อนไม่ใช่เหรอ
ขำ
อืม
อา
อ้า
อ้า
อืม
อ้า
ซ่า
ข้อ
ทอ
ว่า บ้าง
อืม
บ้าง
ให้มีคนตามคิว
ถาม ห้ามฝากจน
อะไรอ่ะ คิวมีอะไรลงไหมคนเลย
แน่
วางตามคิวไว้นะวางคิว
แน่
วางทับกันไว้แล้วตามคิว แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะเรียกมาตามคนเลย อาจจะข้างล่างมาก่อนนะ
นี่ แน่
นี่ของหนูนะ
แน่นแน่น
แน่
อ๋อหนังสือดูถือไว้ก่อนนะ
ก่อน
เอานะ
ก้อน
อืม
ทำไมกล้องครูชัดจังฟัก
รอบ
ไม่ใช่มันจะเข้าไม่เข้า
เก็บ
อืม
โคง
อืม
อด
อืม
ให้พร้อม
ใครใครไม่ใช่ใครใคร
ไข่
เออ
พร้อม
อืม
ขวด
รวด
ไส้ เหลือง
อืม
หวาน
อืม
หยิบ
อืม โอ้โห
โอ้โห
อืม
เจ้าของน่ากิน
อืม อืม
สำหรับ
อืม
ชื่อใจ
เออ
ของ
ขอโทษ
พ่อคะ
ขอโทษ
นี่ของหนู
ตั้งเท้า สลับ
ตั้งท่า
ตั้งท่า
นี่
พ่อคะคำเชิญ
สลับ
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 อืม
ยะ
อืมเสียสละ
เสียสละ
อืม
รสชาติ
อืมผิดหนึ่งคำ
ตั้ง
ยองยอง
เต้น
อืม
ระบำ
อืม
สูง
ตรง
ลง น้ำพุ
เออผมสมน้ำพุโอเคต่อไป
คำ ขำ
อืม
อา
อืมเสียงดังๆอืม
อา ผ้า
อืม
โอ วาง
อืม
บ้าง
อืม
ถาม
อืม
ห้าม
อืม
ฝาก
อือ
ถึง
จึงจึง จออึงอจึง
แม่
ฮะ อะไรนะครับ นอแอนอแนนไม่เอก
แน่น
เออเสียงดัง
แน่น
คนนี้เขาไปซ้อมมาเดี๋ยวจะได้ติดขัดมันเขาหน่อยครับ กอนกรไม่เอกก่อนเออ
ก่อน
แล้วใส่ไม้โทเป็นอะไร
ก้อน
เออ
รอ
เออ เออ พูดเสียงดังๆเออ
โก
เออ อือหือ
ไข่
ใครใครนะครับ
ไข่ หอม
อือหือ อือหือ
นั้นน่ะ ไอ
อือหือ
มาอยู่นี่มาอยู่แถว
หอรอเรือ อ่านว่าอะไรฮะ
เหลือ
เออ
หวาน
เออ
หยิก
อือหือ ส่งใช่ไหมตามคิวนะครับ
อันนั้นอันนี้อ่ะอันเนี่ย
ต้องเขียนตั้งแต่คำนี้
เขียนตรง
เขียนตั้งแต่คำนี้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 ครับ
โอ้โห
เขียนตรงนี้เหรอ
ใช่ครับเขียน
โอขาโอ
นี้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  เป็นเหมือนเขาน่ะสี่บรรทัดเหมือนกันกับเขา เอาไหนนะโอ้โหเออ ต่อไป
เจ้าของ
อือหือ
หน้าหยิก
อือหือ เลมอนมาทำงานมีจะเล่น
สำหรับ
อือหือ ไม่ใช่
ชื่นใจ
อือหือ อือหือ ฮะ ขอโท
สอ โซ่
อือฮึ
ตั้งค่า
โอเค
สละ
อือฮึสละอือฮึ อ่านข้างล่างนะคะเห็นไหม เสียสละ
เสียสละ
มันมีคำอ่านข้างล่างอยู่เห็นไหมครับ แล้วก็สุดท้ายอะไร มีคำอ่านข้างล่าง ข้างล่างคำ รสชาติ